หลายคนตอนนี้ค่ะเหนื่อยและท้อมากๆกับชีวิตของเรา แล้วก็ยิ่งเศรษฐกิจหลายคนบอกแบบเนี้ยเฮ้ยเศรษฐกิจแบบเนี้ยชีวิตของฉันมันแย่จังเลยอ่ะฉันจะทำอย่างไร วันนี้ทุกคนค่ะเราไม่สามารถจะไปควบคุมปัจจัยภายนอกได้เลยนะเราไม่สามารถจะไปควบคุมสิ่งเหล่านี้ได้เลย สิ่งที่เราต้องทำในภาวะแบบนี้ทุกคนค่ะเราต้องกลับมาดูแลตัวเราเองให้ดีที่สุดนะคะเราจงทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเต็มที่นะให้มันเต็มที่แต่เราอย่าไปกังวลจนเกินไป อะไรมันจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิดนะคะแต่เราอย่าไปใส่ใจหรือว่าเราอย่าไปกังวลกับเรื่องเหล่านั้นมากเกินไป ทุกคนค่ะ เชื่อเถอะค่ะว่าไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นกับเรา ถ้าเรามีความเชื่อมั่นอะ เชื่อมั่นในตัวเรา และเราจะสามารถจะก้าวผ่านมันไปได้นะเราอย่าเครียดตามภาวะที่เศรษฐกิจมันเป็นอยู่ เราอย่าเครียดกับสภาวะที่เราเจออยู่นะเราจงมีสติอยู่ตลอดเวลา และเราจะก้าวผ่านในทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเรานะทุกคนค่ะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราต้องเรียนรู้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอยู่รอบตัวเรา และเราจะเอาตัวรอดได้นะทุกคนค่ะ เราเหนื่อยเราท้อแต่เราก็สามารถที่จะลุกขึ้นสู้และเดินต่อไปได้ ไม่มีใครไม่เคยเหนื่อยไม่เคยท้อแต่เราสามารถจะลุกขึ้นไปเดินต่อได้นะคะ ทุกคนจงให้กำลังใจตัวเราเองเพื่อที่เราจะสร้างพลังเพื่อที่จะเดินต่อไปไม่ว่าเราจะเจออะไร